เนื่องจากสถานการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆที่เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า และมีแรงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพ ทำให้ผู้เล่าและญาติของผู้เล่าที่อยู่ที่อยุธยา โทรศัพท์ติดต่อถามถึงความปลอดภัยของทุกคนที่อยู่ทั้งที่อยุธยาและที่กรุงเทพ จึงทำให้ลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่า ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านที่อยุธยาให้ผู้เล่าได้ฟัง และเรื่องราวเหล่านั้นก็มีความลี้ลับเกี่ยวกับวิญญาณที่ฟังแล้วมีความหลอน จนต้องนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟัง แล้วพิจารณาว่า เรื่องราวเหล่านี้ คุณผู้ฟังจะเชื่อหรือไม่นะคะ สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเรื่องเล่าที่ผู้เล่าได้ฟังจากลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่าที่อยุธยา มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ โดยเรื่องทั้งหมดมีด้วยกัน3เรื่อง เรื่องแรก คือเรื่องท้าทาย โดยเรื่องนี้ ลูกพี่ลูกน้องของผู้เล่าท่านนี้ชื่อพี่จิ๋มนะคะ พี่จิ๋มได้แต่งงานและย้ายไปอยู่กับสามีที่นครหลวง และบ้านของสามีพี่จิ๋มก็จะปลูกอยู่ใกล้ๆกันกับญาติ เหมือนทางบ้านของผู้เล่า และข้างบ้านของพี่จิ๋มก็คือบ้านลุงของสามีพี่จิ๋ม ลุงของสามีพี่จิ๋มชื่อลุงนันนะคะ และที่บ้านลุงนันมีลูกสาวที่เพิ่งคลอดลูก แต่ตั้งแต่เอาหลานกลับมาอยู่บ้าน หลานของแกก็ร้องทุกเวลา เรียกว่าร้องจนหลับ พอตื่นก็ร้องอีก ทำทุกทาง ไม่ว่าจะพาไปหาหมอตรวจร่างกาย ทำขวัญ ให้พระเรียกขวัญ เรียกว่าทำทุกทางทางวิทยาศาสตร์แล้ว ก็ยังไม่หยุดร้อง จนสุดท้าย ก็หันมาทางไสยศาสตร์ มีคนแนะนำว่าที่บ้านของลุงนั้นไม่มีศาลพระภูมิ เลยมีผีเข้ามารังควานเด็ก ให้ตั้งศาล ทางพ่อแม่ของเด็ก ก็ติดต่อให้หมอปลามาตรวจดู ว่าที่บ้านมีวิญญาณ หรือต้องตั้งศาลพระภูมิหรือเปล่า ทำไมลูกของเขาถึงร้องไห้ไม่หยุดแบบนี้ พอหมอปลามา เดินมาหยุดอยู่บริเวณหน้าบ้าน ก็มองเข้าไปในบ้าน แล้วก็บอกว่า บ้านไม่เกี่ยว ในบ้านไม่มีอะไร ไม่จำเป็นต้องมีศาลพระภูมิ แต่เกี่ยวกับต้นก้ามปูใหญ่ ที่อยู่ถนนฝั่งตรงข้ามบ้าน แล้วก็เดินขึ้นรถกลับไปเลย โดยไม่พูดบอกอะไร หรือแนะแก้วิธีอะไรเลย ส่วนบ้านตรงข้ามบ้านของลุงนัน เป็นบ้านร้าง ที่มีคดีโดนยึดทรัพย์ จนกลายเป็นบ้านร้าง ที่มีต้นก้ามปูใหญ่อยู่หน้าบ้าน และบ้านของลุงนันก็มักจะเอาขยะไปจุดไฟเผาที่ตรงใต้ต้นก้ามปูใหญ่ที่หน้าบ้านร้างนั้นทุกวัน เลยทำให้ทุกคนคิดว่า อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ในต้นก้ามปู และไม่พอใจที่บ้านลุงนันเอาขยะไปเผาและไปทิ้งที่ใต้ต้นก้ามปูนั้นตลอด เลยมาแกล้งให้หลานของลุงนันที่ยังเล็ก แกร้องไห้ทุกวัน พวกเขา จึงไปตั้งโต๊ะเครื่องเซ่นขอขมา และไม่เอาขยะไปเผาที่ใต้ต้นก้ามปูอีก และพอทำพิธีขอขมา แล้วยังทำศาลเพียงตาที่ใต้ต้นก้ามปูให้แล้ว ตั้งแต่นั้นมา หลานของลุงนันก็เลิกร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนอีกเลย แต่คนที่ไม่พอใจ กลับกลายมาเป็นลุงนันแทน เพราะแกต้องเอาขยะไปทิ้งที่ไกลออกไป แล้วต้องเผาขยะที่หน้าบ้านตัวเองแทน ทำให้ลุงนันแกต้องมานั่งบ่นว่าเหม็นขยะ แกเลยยังแอบเอาขยะไปเผาอยู่ใต้ต้นก้ามปูเหมือนเดิม โดยที่ไม่ให้ใครในบ้านเห็น และยังชอบพูดท้าทายศาลที่ใต้ต้นก้ามปูว่า แกไม่กลัว ถ้ามีอะไร ก็มาลงที่แก อย่าไปรังแกเด็ก พอลูกสาวของแกรู้ว่าแกยังเอาขยะไปเผาใต้ต้นก้ามปู ก็มาต่อว่าว่าไม่ให้แกเอาขยะไปเผาอีก วันนั้นแกก็เลยทะเลาะกับลูกสาวใหญ่ ตอนประมาณ2 ทุ่ม แกก็ออกไปยืนด่าใครอยู่หน้าบ้าน พอลูกสาวแกออกไปถามว่าด่าใคร แกก็บอกว่า แกเห็นเงาผู้ชายตัวใหญ่ มายืนมองแกอยู่ใต้ต้นก้ามปู แกเลยออกไปยืนด่า และท้าทายไปว่า กูไม่กลัวมึงหรอก แน่จริงก็มาดิ แต่คืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่ตอนเช้า ลุงนันต้องเอากล้วยที่แม่ค้ากล้วยแขกมาสั่งไว้ ไปส่งที่ตลาด แกไปส่งตั้งแต่เช้า ตอนขากลับ แกก็ขับรถกลับ พอดีขากลับมีพี่ที่อยู่แถวบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังแกกลับมาจากตลาดเหมือนกัน แล้วพี่ที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังแกมา ก็บอกว่าเห็นลุงนันแกหักรถลงข้างทางชนกับต้นไม้ใหญ่เสียงดังสนั่น แกรีบโทรศัพท์แจ้งรถกู้ภัยแล้วเข้าไปดูลุงนันตอนนั้น ลุงนันแกเจ็บเยอะอยู่แต่ยังพอพูดได้แกบอกว่าแกหักหลบผู้ชายที่ยืนขวางรถแกอยู่กลางถนน แต่พี่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังแก บอกว่าไม่เห็นมีใครขวางถนนเลย เห็นแต่อยู่ๆลุงนั้นก็หักรถลงข้างทาง แกรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหลายวัน จนอาการดีขึ้นจนใกล้จะได้ออกจากโรงพยาบาล แต่อยู่ๆอาการแกก็ทรุดหนักและเสียชีวิตลง และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องแรกที่เป็นเรื่องแปลกของคำท้าทายนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สองนะคะ เรื่องนี้ผู้เล่าคิดว่าน่าจะใช้ชื่อเรื่องว่าตัวตายตัวแทนได้นะคะ โดยพี่จิ๋มเล่าว่า บ้านที่บางปะหันของย่าผู้เล่ามีคลองส่งน้ำผ่านหน้าบ้านเลยทำท่าน้ำที่หน้าบ้านโดยคนแรกที่มาเสียชีวิตที่ท่าน้ำหน้าบ้านเรา เป็นลุงคนหนึ่งในหมู่บ้าน แกแวะมาล้างมือที่ท่าน้ำแต่แกมีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวเลยหน้ามืดตกน้ำไปโดยที่ไม่มีใครเห็น กว่าจะเจอก็สายไปเสียแล้ว นี่เป็นคนแรกที่มาเสียชีวิตที่บริเวณนั้น ส่วนคนที่สอง เวลาห่างจากลุงคนแรกประมาณ6 เดือน คนที่สองนี้เป็นผู้หญิงชื่อป้าจวบ ป้าจวบแกมาเก็บผักบุ้งที่ริมคลอง เลาะมาเรื่อย จนมาถึงหน้าบ้านเรา แกเลาะเก็บมาตั้งแต่บ่ายยันเย็น คนที่บ้านแกเห็นออกจากบ้านไปนานแล้ว จน6 โมงเย็น เลยออกมาตามกลับบ้านก็เลยออกมาเดินหาตามริมคลอง จนมาเจอแกจมน้ำอยู่ริมตลิ่งในคลอง คงจะเป็นลมหมดสติจมน้ำ จนคนออกตามหาถึงมาเจอแกหมดลมอยู่ในคลองส่วนคนล่าสุดนี้เป็นชายชื่อจบ แต่เหมือนเป็นเรื่องแปลก ตรงที่พี่จบแกเป็นลูกชายของป้าจวบ พี่จบแกเป็นผู้เสพยาเสพติด ตอนกลางคืนเลยจะชอบขี่จักรยานไปเรื่อย กว่าจะกลับบ้านก็ตอนหิวข้าวหรือตอนเงินหมด แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด พอป้าจวบเสีย พี่จบแกก็พยายามจะเลิก แต่อาการนอนไม่หลับตอนกลางคืนก็ยังพอมีอยู่ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นมาก โดยเสพน้อยลง แต่ยังคงเลิกเด็ดขาดไม่ได้ จนเช้าวันหนึ่ง เมียของพี่จบก็ออกมาตามหาพี่จบ จนมาเห็นรถจักรยานของพี่จบ จอดอยู่ใต้ต้นมะม่วงริมคลองหน้าบ้านเรา เลยลองลงไปดูแถวแถวริมคลอง ก็เห็นว่าพี่จบคอหักตายอยู่ในคลอง ในมือยังมีลูกมะม่วงอยู่เลย เลยสันนิษฐานกันว่า พี่จบน่าจะปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงบนต้นที่อยู่ริมคลอง แล้วตกลงมาคอหัก แล้วร่างไหลลงไปในคลอง เลยไม่มีใครเห็น และพี่จบแกตกคลองไปตั้งแต่ตี 3เลยไม่มีใครเห็นตอนแกตกลงมา เพราะมีกิ่งมะม่วงหล่นอยู่ใกล้ๆร่างของแก และทั้ง3คนที่เล่ามานี้ ก็เสียชีวิตอยู่ในคลองที่บริเวณท่าน้ำหน้าบ้านเรา จนทุกคนพูดกันว่าน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนกัน แล้วป้าจวบกับพี่จบยังมาตายอยู่ที่ใกล้ๆกันอีก เลยคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ในความเชื่อของคนต่างจังหวัด และเรื่องที่3เฮี้ยน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ร่วม10 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ผู้เล่าเพิ่งจะนึกขึ้นได้ เลยจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องของหลานผู้เล่าคนหนึ่ง ชื่อเจ้าบอม บอมนับเป็นเด็กน่าสงสารคนหนึ่ง ตอนยังเด็ก บอมถูกเลี้ยงดูมาโดยป้าของผู้เล่า ที่ค่อนข้างจะเข้มงวด และมักจะตีบอมเวลาไม่ได้ดังใจ จนพอบอมโตมา ก็มีอาการเหมือนคนสติไม่ดี ทั้งๆที่ตอนเด็กก็ปกติดี และพออายุได้สัก 13-14 ปี ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่กับยายของบอม เพราะตอนแรก ยายเอียดได้นำบอมไปฝากเลี้ยงไว้กับป้าของผู้เล่า ยายเอียดเลยตามใจเอาใจทุกอย่าง ถ้าบอมไม่อยากเรียน หรือเรียนไม่เก่ง ก็ไม่ต้องเรียน ให้อยู่บ้านนั่งนั่งนอนนอนไปวันๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย เลยติดบุหรี่ วันๆนอนอยู่บนแคร่หน้าบ้าน ถึงเวลากินก็ได้กิน และเพราะบอมน่าสงสาร ชอบกินขนม เวลาใครเดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน ก็มักจะแวะพูดเล่น เอาขนมมาให้บอมอยู่ตลอด จนต่อมา ป้าเอียดแกเป็นลมตายอยู่ใต้ถุนบ้าน บอมเลยต้องอยู่คนเดียว แต่เนื่องจากอย่างที่บอกละค่ะ บ้านต่างจังหวัดส่วนใหญ่ ถ้าเป็นญาติกัน ก็จะปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกัน เพราะเป็นที่มรดกของพ่อแม่ให้มา ก็เลยมีบ้านญาติของผู้เล่า ซึ่งก็คือบ้านพี่จิ๋มเดิม อยู่ใกล้ๆกับบ้านของบอม เลยรับหน้าที่ดูแลบอมต่อ โดยถ้าหิว หรือต้องการอะไร ก็ให้เดินมาที่บ้านพี่จิ๋มได้ แล้วก็กลับไปนอนที่บ้านป้าเอียดเหมือนเดิม เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน จนวันหนึ่ง บอมก็ไม่เดินมากินข้าวเย็นที่บ้าน ซึ่งก็ผิดปกติจากทุกวัน พี่จิ๋มเลยเดินไปดูบอมที่บ้านตอนเช้า ก็เห็นว่าบอมนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่หน้าบ้าน ผลชันสูตรออกมาว่าหัวใจวายตาย คนที่รู้ข่าวก็มาช่วยจัดงานให้ เพราะเมตตาสงสาร ที่บอมไม่มีใครแล้ว แล้วยังสติไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใคร และยังชอบตลกอารมณ์ดีให้ทุกคนหัวเราะอยู่เสมอ พอจัดงานศพเสร็จ บ้านป้าเอียดก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่มีใครเข้าไปยุ่งด้วย จนวันหนึ่ง มีชาวบ้านในหมู่บ้านเดินผ่านหน้าบ้านป้าเอียด ก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน ก็ไม่มีใครคิดอะไร ก็เดินผ่านตามปกติ จนใกล้ถึงหน้าบ้านป้าเอียดแล้ว ก็ได้ยินผู้ชายคนนั้นพูดว่า มีบุหรี่ไหม ขอมวนหนึ่งสิ พูดแล้วก็เดินเข้ามาหาพวกเขา พอเดินเข้ามาใกล้ๆ ก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นก็คือเจ้าบอม แต่ชาวบ้านกลุ่มนี้เป็นพวกผู้ใหญ่มีอายุ เลยทำเฉยๆ แล้วบอกว่าไม่มี แล้ววันหลังจะเอามาให้ แล้วก็รีบเดินกลับบ้านกันไป เพราะธรรมดาคนแก่เขาจะไม่เอะอะ หรือวิ่งหนีเวลาเจออะไรแบบนี้ แต่ให้ตั้งสติอย่าโวยวาย เพราะจะทำให้เสียขวัญ แต่พอเช้ามา เรื่องนี้ก็เล่าต่อกันมา แต่ก็ไม่ได้มีแค่เหตุการณ์เรื่องนี้เรื่องเดียว เพราะบางคนก็ยังเดินผ่านหน้าบ้านป้าเอียด ตอนใกล้ค่ำก็มักจะเจอกับวิญญาณของเจ้าบอมอยู่เสมอ บางทีก็ขอบุหรี่บ้าง ขอขนมบ้าง จนล่าสุดมีเพื่อนของเจ้าบอมที่ออกไปอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่เรียนจบมัธยม กลับมาเยี่ยมบ้าน เลยไม่รู้ว่าเจ้าบอมตายไปนานแล้ว และต้องเดินผ่านหน้าบ้านป้าเอียด ตอนประมาณ6 โมงเย็น ก็เจอกับเจ้าบอมนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้านเหมือนเดิม ก็พูดคุยทักทายเอาบุหรี่ให้กับเจ้าบอม คุยกันสักพัก ก็ขอตัวเดินกลับบ้าน จนกลับมาถึงบ้าน ก็เล่าให้คนที่บ้านฟังว่าเจอเจ้าบอมอยู่หน้าบ้านป้าเอียด พอคนที่บ้านบอกว่าเจ้าบอมตายแล้วก็ยังไม่เชื่อ เพราะบอกว่าก็คุยกันอยู่ตั้งนาน จะเป็นผีได้ยังไง จนอีกวัน ก็กะจะซื้อของไปให้เจ้าบอม แล้วจะนั่งคุยกันแล้วกินข้าวด้วยกันสักหน่อย แต่ดันลืมจนเย็นถึงเพิ่งนึกได้ เลยถือกับข้าวไปฝากเจ้าบอมที่บ้าน ไปถึงก็เรียกเจ้าบอมที่นอนอยู่ที่แคร่หน้าบ้านมาเอากับข้าวไป แล้วขอตัวกลับเลย เพราะมืดแล้วอยู่กินด้วยไม่ได้ แต่เอากับข้าวมาให้เฉยๆ ก่อนกลับ ยังให้บุหรี่เจ้าบอมไว้เลย แล้วจุดให้ด้วย พอลากลับกันแล้วก็เดินออกมา แล้วนึกยังไงไม่รู้ อยู่ๆก็หันกลับไปมอง แต่คราวนี้ ไม่เห็นบอม เห็นแค่บุหรี่แดงๆลอยอยู่ เท่านั้นแหละ วิ่งร้องโวยวายผีหลอก แล้วไปเป็นไข้อยู่ที่บ้านหลายวันเลยค่ะ ทีนี้เลยต้องมีการจัดการอะไรสักอย่างแล้ว เพราะทุกคน เริ่มมีปัญหา และเดือดร้อนเพราะผีของเจ้าบอมแล้ว ทำให้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหน้าบ้านป้าเอียดตอนกลางคืน เลยตัดสินใจ เอาแคร่กลับบ้านของป้าเอียด หรือไปถวายวัด แล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าบอมกับป้าเอียด ทุกอย่างจึงกลับมาเป็นเหมือนเดิม และไม่มีใครเห็นวิญญาณของเจ้าบอมอีกเลย และทั้งสามเรื่องราวนี้ ผู้เล่าขอให้คุณผู้ฟังตัดสินใจเอาได้เองเลยนะคะ ว่าผู้เล่าตั้งชื่อได้ตรงกับเรื่องราวที่เล่าหรือเปล่า และก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ว่าจะเชื่อหรือเปล่า แต่ผู้เล่าขอรับรองว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ